ป๊าด เก็บเยอะแท้มันอ้ายอย่าทิ้งสิเอาขึ้นลูกเอาขึ้น เอาขึ้นไปไว้บนเสื่อเห็นไหมบนเสื่อที่มาม่าเตรียมครกไว้น่ะ
โอเค อยู่ตรงไหน
ก็นั่นไง เออ
อันนี้
เออเอาวางไว้อย่าใส่ครกเอาไปใส่หอดครกไว้บ้านนี้
อันนี้
เอาวางไว้ในใช่ใช่เอาวางไว้ที่ไหนก็ได้ลูก ป๊าดผีค่ะบอกเฟือง
อันนี้เป็นให้กิน
คักแน่ ใช่มาม่าจะทำสลัดดามะเฟืองมาม่าจะทำอ่ะส้มตำมะเฟืองโอเคไหมให้ออก้านั่งรอโอเคไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตำมะเฟืองนะคะ มะเฟืองตำกับใครบ้างมีใครบ้างตำกับมาม่า
การัมโบซะ
เอาภาษาสเปนเรียกว่ากรัมโบซะ มะเฟืองแต่ถ่ายใต้ต้นมะละกอเด้อ อ่ะพูดภาษาอีสานหน่อย ออกกาสีมาตำ สีมาตำ
มาตาม
นูนมองกล้อง สีมาตำเอา
มาตาม
วาดประเดี๋ยวความสีมาตำบอกเฟือง
มาตาม ห่วง
ได้พี่น้อง
ในพี่น้อง
เออเบิ้งข่อยแน่เด้อ
โดยหางเด้อ
เบิ้งข่อย
เบื้องบ่อย
แน่เด้อ
แม่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวออสการ์สิเก็บบอกเฟี้ยงให้เบิ้งเด้อครับเด้อ มองกล้องด้วยเวลาพูด เอาก็จะไปเก็บมะเฟืองใช่ไหม เก็บเท่าไหร่สามลูก
ไม่เยอะ
เอาเยอะเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยเอาสามสี่ลูกก็พอลูกมาม่าจะมาตำโอเคไหม โอเคไปเก็บเลย เดี๋ยวรอมาเดี๋ยวอันนี้เป็นมะเฟืองนะคะนะครับนะคะดูนี่ เยอะมากเลยต้องมาถ่ายให้ดูทางนี้ใช่ไหม จะมาตำมะเฟืองนะคะอุ้ยเอากระด้านนี้เยอะเลยลูก มาดู มาดูนี่นี่ ดูหน่อย อุ้ยอันนี้แม่คืออุ่มปุ่มอิ่มปิ่มใหญ่แท้
อ๋อแต่กีตาร์มาทำส้มตำเหรอ
ใช่ ก็ออสการ์เบื่อ มา มาดู
Оскар,
ไหนลูกไหนสุก
смотри, вот там
อุ้ยลูกนี้มันตกเห็นไหม
О, Оскар, смотри.
นี้ลูกนี้ก็กินได้นี่
ว่าตก
ใช่มันตกมันสุกแล้ว นี่ลูกนี้เหมือนกันนี่ เสียดาย อย่าไปขยมสิออสการ์ ดูดกแห้งแห้ง ดกคักเล็กแน่พี่น้องเอ้ยพี่ โดนหน่อยๆดอกแห่งดอ โอ้แต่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  หักมือซะหน่อย
มาม่าที่เคี้ยวตก
ไหน
อันที่เคี้ยวยังไม่สุก
ใช่มันยังไม่สุกดู นี่ค่ะ เอาลูกที่มันสุกที่สุดนะออกา
อืม
อันนี้ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ลูกไหนเหลืองที่สุดลูกข้างบนหรือเปล่านั่นนั่นเห็นไหม
อ่ะอยู่ข้างบน
นี่นี่นี่เออเอาลูกหนึ่งตรงนั้น อุ้ยมาเด็ดคักเด็ดแน่แท้ แล้วก็ลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้
ลูกหนึ่ง อยู่ต้นนั้น
ป๊าดบอกเฟื่องไหม
อันนี้เป็นสีเหลือง
เอาบอกขึ้นเลยวะ นี่ลูกหนึ่งเหลืองจ้ะ ลูกหนึ่งเหลือง ไหนมีเหลืองมากๆไหม อันนี้ลูกนี้ก็ต้องเอานี่มันตกแล้วนี่ เห็นไหม ได้สองสามแล้ว ลูกนี้ก็เหลืองสี่
อันนี้
ลูกนี้เหรอ
สีเหลือง
ไองาหลากดินอยู่พี่ฮะ
อันนี้สีเหลือง
ใช่พอแล้วเอาสี่ห้าลูกก็พออย่าเอาเยอะเห็นไหมมะเฟืองค่ะ นี่เดี๋ยวจะตำนะคะนี่ จะตำมะเฟืองกับน้องออกก้าน้องออสการ์ค่ะ
สีเหลือง
อืมโอเคสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาตำมะเฟืองอยู่ในสวนนะคะ
ค่ะ
อยู่ในสวนบอกเฟืองนะคะ กับน้องออสการ์ค่ะน้องชายค่ะออสการ์เป็นน้องชายของของใคร ฮะ
มาม่า
ของมาม่าอู้ยเก่งมากเลย นี่เห็นไหม ต้องตัด อันนี้มะเฟืองค่ะมะเฟืองสดๆจากต้นนะคะตำอยู่ใต้มาจะทีแรกว่าจะตำใต้ต้นมะเฟืองแล้วค่ะแต่เข้าไม่ได้มะเฟืองต้นมันเล็ก ก็เลยมาตำใต้ต้นมะละกอแทนค่ะมีมะละกอนะคะแต่ตำมะเฟือง ส่งผมเดี๋ยวซื้อบ้านนะบ่ นี่ เอาลูกดิบด้วยเนาะ นี่ ต้องหั่น หั่น หั่น เอาอีกไหมออสการ์
อือฮึ
เอาอีกใช่ไหม มะเฟืองมันอร่อยไหมหวานใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวมาม่าชิม อืม พอดีอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรอันนี้ อันนี้
เป็นเมล็ด
อามาเล็ด
ใส่เมล็ดมะเฟืองค่ะนี่
เอาทิ้งได้
เอาทิ้งได้ลูก เอาเมล็ดทิ้งไม่ใช่เอามะเฟืองทิ้ง
อ่ะ อันนี้ จะได้หาย
อืม อือฮึจะได้เกิดใหม่
มันมีมาเล็ดตรงที่ถูกอยู่นี่
ใส่เมล็ดปากิโต ผมกับอูยุอะเนี่ย
มีแต่ทรงมาเล็ด
วันนี้วันเด็กนะคะวันเด็กก็เลย
อันนี้มันมีแต่ทรงมาเล็ด
มัดผมเหมือนเด็กค่ะแต่มันไม่เหมือน เดี๋ยวคิดก่อน
สระไอไม้หมวน
อืมสระไอไม้ม้วนมันมาจากที่ไหนออสการ์
อยู่ในอยู่ในยูทูบ
อันนี้มะเฟือง มะเฟือง ป๊าดหนาคือมีออร่าแถบอุ้ย
นี่เป็นเมล็ดใหญ่
เด็กกินมาเนาะเมล็ดเมล็ดนี่จะตำมะเฟืองนะคะ
นี่ติด
วันนี้ค่ะจะตำมะเฟือง ผมคืออยู่อะไร วันเด็ก วันเด็กต้องมัดผมให้เหมือนเด็กนะคะ คงไม่มีเวลามัด
โอ้โห อืม
หืม หืม มัดผมดีๆก่อนค่ะ ก่อนสิตำบอกเฟื่องก็ต้องมัดผมดีๆก่อนนะคะเผื่อไม่ให้ผมร่วงใส่โคกค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่พลัดจะไรไม่ผ่าน เดี๋ยวจะไม่ผ่าน องค์การ ดับเบิลยู เอส โอ มัดผมวันนี้วันเด็กค่ะต้องมัดผมให้เหมือนเด็กใช่ไหมเอาก้ามาม่าเหมือนเด็กไหม
เปิด
เด็กกี่ขวบ
อ่า
หืม
ตอนที่สอง
สามสิบสองขวบเลยเหรอ
อือฮึ
อุ้ยเอาก็ทำไมไม่โกหก ยางผมมาใส่เจ้าของซะละ ก็คือเกลียดอะไร หมกฮุงนะคะต้นหมกฮุง อ่ะเอาก็จะร้องเพลงอะไรมาม่าจะตำ
เอ้ยอ๋อเป็นอะไรอยู่ตรงนี้
นี่อันนี้เป็นพริกค่ะพี่ พริก
จะอยู่ตรงนี้เป็นอะไร
อืม ก็
เอากันนี้ได้
เป็นควร
ควรเขามาชอบควร
อืม ไม่ชอบควรนั่นแหละไม่ชอบอ่าเขาเรียกอะไรวะ
จะต้องทิ้งอยู่ตรงไหน
ทิ้งที่ไหนก็ได้ลูก
อ่าโอเคทิ้งอยู่ตรงนี้
อืมทิ้งตรงนั้นแหละตำรวจจะจับนะทิ้งมั่วซั่วนะ
มันมันทำแบบนี้
อ้าวถมไว้ อืม ใส่พริก ค่ะวันนี้ตำมะเฟืองนะคะใช้ใช้แรงงานครกค่ะวันสุดท้ายเพราะว่า ครกต้องส่งคืนเจ้าของแล้วค่ะ รีบตำก่อน บาสก็เป็นตาเผ็ดแต่เอาก็กินพริกไหมลูก
อือฮึอืออือ
อือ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 
อืออือเผ็ด
ตึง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 
มากๆเผ็ด ก็ไม่เอากินพริก เผ็ด
ทำไมอ่ะ
มากๆเผ็ด
เพราะว่าอะไร
ว่าเผ็ด
เพราะว่าเผ็ด
ใช่
ทำไมไม่ชอบเผ็ด คนกินเผ็ดมันแข็งแรงไม่ใช่หรอ
อืออือ เพราะคือเจอก
อันนี้น้ำบะขามเปลือกกับอุ้ยบะขามเปียกกับน้ำตาล มือแรงนี้เตรียมตัวดีท็อกเลย ใช่ไหม ค่ะตำบักเฟืองด้วยค่ะ
โอ้น้ำปลา
ตำบักเฟือง ป้าตำบักเฟืองแต่ต้นบักฮุง <laughs> จะไม่เห็นใส่บักฮุงแถวนั้นมัน อันนี้น้ำปลาใช่ไหมหอมไหมดมไหม
อือ
อ้าว หอมไหมหอมเหมือนอะไร
ผม อือฮึ อ่ามันอ่าสด
เหมือนซอสเออซอสเรียกว่าซอสอะไร
อ่าสดปาก
ซอสปลาอู้ก็ทำไมรู้ อ้าวบอก ใส่มะนาวก่อน นะคะ ตำจังใดวะนี่แหละตำหมกเฟืองนะคะ ลูกน้อง ปองไป
ทำไมหมอใส่เยอะ เดี๋ยวทำไม
ใส่เยอะที่ไหน
เพราะ เดี๋ยวทำไมหมอใส่เยอะ
ลูกเดี๋ยวเอา
มะเฟือ
มะเขือที่ไหนมะเฟืองลูก
มาเดี๋ยวทำไมมาม่าเอาทิ้งเยอะมะเฟือง
อุ้ย ก็เพราะว่ามาม่าอยากกินเยอะบอกพริก
โอ้
อันไหนออก้าก็มีอยู่แล้วน่ะ เดี๋ยวชิมก่อน
ก็ได้อีก
อืม
มาเก็ได้อีก
อืม อืม สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม ใส่น้ำปลาอีก โอ้ยน้ำลายแตก มาได้จ้าบอกเฟี้ยงนะคะตำบอกเฟี้ยง ตำมะเฟืองนะคะบอกเฟี้ยงบอกเฟี้ยงโอ้บอกพริกดุนออกหมด แสบครับเอา เอาอย่างนี้ได้ไปแล้ว นี่จ้ะ ตำกับ ตำมาได้จ้าบอกเฟืองเอ่ออยู่นอกจ้าบอกเฟืองที่สเปนค่ะเกาะเตเนริเฟ่นะคะ จะชิมไหมลูก อยากชิมไหม อืม อืม กินใกล้ๆกล้องก่อน อืมจ้ะ ตำบอกเฟี้ยง เดี๋ยวขยับกล่องมาอีกก่อน ตำบอกเฟี้ยงนะคะเนี่ย ตำมะเฟืองค่ะมะเฟือง ใส่ต้นบอกฮุงนะคะ ที่ไหนวิวดีวิวสวยวะทำไมมันเหมือนแสงอยู่ทุกที่ อืม ออกกระโดนแดดบกบดบางรัศมีหมดลูก จ่าตำมะเฟืองนะคะ นี่เด้อพี่น้อง ตำบกเฟืองไต่ต้นบกฮุงนะคะ กับน้องชายจ้ะ ออกก็เป็นน้องชายใช่ไหม ใช่ไหม อืมอืม บอกเฟืองสดๆนะคะเนี่ย รัวเรียอ่ะ อืม รู้ไหม ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มีพริก
มันมีพริก
อือฮึมันเผ็ด
อืม อืม
มาม่า
อืม
มาม่า
นี่ค่ะบอกเฟืองนะคะ กินบอกเฟืองในสวนค่ะ วันนี้แนวเห็ดวันนี้วันหยุดนะคะ วันเสาร์ เมื่อวันวันเด็ก ค่ะ วันเด็กก็ต้องมัดผมให้เด็ก เอามันตำมะเฟืองนะคะมะเฟืองจากต้นจ้ะใช่ฮะ อืม เอาแกอร่อยไหมกินมะเฟืองอ่ะอืม อร่อยกี่เปอร์เซ็นต์ อืม
เยอะ
เยอะ ทำอะไร คือบุหูรสชาติเนาะบัดกินไปกินมาดินซ่านะคะบุหูรสชาติแล้ว อืม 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 เอา กินไก่สิเมิดละโอ้ย กินหลายโพดเดี๋ยวมื้อแลงระวังเก็บท้องเด้อบัด ออกก็จะไปไหนลูก ไปลำยอง อือฮึ จะตบหมกฮุงนะคะข้างหลัง ออกก็เป็นน้องของใคร
มาม่า
เป็นน้องของมาม่าเหรอตาย วันนี้มาม่าเหมือนเด็กไหม
มันเด็กชาย
เด็กกี่ขวบ
อ่ะ ที่ สี่
มาม่าเหมือนเด็กสี่ขวบ
ใช่
มาม่าเป็นเพื่อนกันกับออก้าใช่ไหม
ใช่
อุ้ยให้มาม่าไปโรงเรียนด้วยไหม
อือฮึ
หนูมาม่าไม่อายเพื่อนเหรอเอยออสการ์ไม่อายเพื่อนเหรอลูก
แต่ก็บอกผู้ใหญ่ก็ไม่ให้เข้า
เออ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาเขาบอกอ่า เข้าไม่ได้
เนอะ มีวิรุธเยอะเหรอ
ใช่ ใช่
ต้นบะเขือนะคะบะเขือ ต้นบะเขือผู้ยุพี่ญบอกฮุง อันนี้เป็นบรรยากาศสั่นสองเลยค่ะ มีมาซูแนวค่ะบ่มีแต่อนาคต <laughs> นี่ นะคะ ชั้นสองยังลงไม่เต็มนะคะเพราะว่า บริหารค่าน้ำให้มันลงตัวก่อน เดี๋ยวค่าได้ได้เดี๋ยวได้ได้ค่าน้ำครบแล้วเดี๋ยวปลูกแจกเลยค่ะ ตอนนี้มันอยากให้น้ำค่าน้ำนั่นเป็นอันนั้นเป็นบกเฟืองนะคะบกเฟืองที่ใส่ตำนะคะ มะเฟืองที่ใช้ตำ กินอยู่ตอนนี้จ้ะ บกเฟือง กกไอ้ บ่ใหญ่แห้งจ้ะแต่ว่าให้หน่วยหลายแห้ง เดี๋ยวหน่อยก็ใหญ่แห้งอะล่ะ หลายครั้งเนาะดกพี่น้องเอ้ย ป่องไปสวนอยู่นี่เด้อค่ะอยู่เตเนริเฟ่นะคะสเปนค่ะ
Ouch.
ไม่ใช่อยู่เมืองไทยนะคะเห็นแบบนี้อ่ะ มีทุกอย่างค่ะที่สวนนี้ยกเว้นอนาคต
Ouch.
<laughs>